Activate jammer.
ไม่พูดกันเลยเอา ถึงปี
โอ้
สามารถทำไม่ได้แต่กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ตาย ตรงนี้สามตัว อีกหนึ่ง
อ๋อ
เอ้า โอ้โหแล้วมันเป็น
ไอ้ข่าว เดี๋ยวละ
นกคอสอย่างเงี้ย
<laughs> ที่ตอนมันมีโล่ไม่ใช่โล่อะ หน้าตอนอะ
ยากว่ามันมาขวากูอะ
You have dropped the defuser.
โอ้ ย
Down to one friendly. Op 4 last operator standing.
ซ้าย
ซ้าย
The defuser is now secured.
ดอกลงมาแฮบดอกลงมาแฮบ ชิวชิว
แต่ยังไม่ได้แผนนะ โอ้สวยเฮีย
Op 4 neutralized.
บอกน้องมันโทรดิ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 โทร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  โทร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 ดิ
Op 4 last operator standing.
เป็นกูแบบสายฟ้าแลบ อุ้ยไปโทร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 
Bomb initiated. Protect the defuser.
เออ
Op 4 neutralized.
กูไม่กลัวกูจะทุบค้อนเข้าไปแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุ้ย ทอฟฟี่เอเลเบอรี่เลเบอรี่ก้าเลเบอรี่
เฮ้ย ดูดิในใจ
เพื่อนกูยิง
โอ้ยครึ่งหลอด
นี่ไง
สวย
Op 4 neutralized.
เพื่อนกูยิง
อย่าลืม เฮ้ยเฟรมเรทดรอปอีกแล้วเหลือ80 80
ทั้งสองตัวเลยทั้งสองเยอะเลย
ในกูบันไดแดงหน้ากูข้างล่าง
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ไอ้ก้าโดนกดนะ สองตัว
คือเนี่ยมันกล้า
เอาเบทำมาเบทำมาเบ
เดียวเลยก้า
ร้อยเบ ไหนแล้วมึงพีกันนะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
นั่นแหละที่มาที่บอกมา
คุยกูไปโฟกัสด้านหลังมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
Spotted.
มันไหนปะ ลงมา
One op 4
หน้าต่างจอนะหน้าต่างจอนะหน้าต่างจอนะ
จริงเหรอ
สวยละ เฮ้ยตอนเนี้ยอิงเพราะกูเล่นแบนดิต คือยืนอยู่ในนั้น
เอ้ยใครมันหมุนออกมา
5 นาทีครึ่งไม่มามึงขึ้นมาเลย
Spotted.
ตัวจ่อตายไอ้สัตว์
ไม่ทันได้เล่น
เลยทีกู
Op 4 last
ไอ้หน้าทางเข้าโนแมสไอ้ก็
Friendly last operator standing.
เฮ้ย
Op 4 eliminated.
โอ้โห
Changing mag. โอ้โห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 น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
เฮ้ย
Friendly's victorious. Hostiles
มุมไหน Going in. ลอมยัดกูนะ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยเข้ามาแล้ว เฮ้ยพี่ใส่บีไอ้อาร์มหลังมึงอะเออตายแล้ว ไอ้เหี้ย
กูงงไซน็อกล็อกน็อกน็อก
Op 4 last operator standing. Friendly's victorious.
เนี่ยตัวนี้โซเฟียปะ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนั่นนั่นนั่น
Op 4 eliminated. Mission
Play more there my friend.
แล้วก็วิ่ง
ตายอ่ะอยู่ขวาชิด
อ๋อไปได้
มาแล้วบอก เล่นเป็นจุดมิล่า
One Op 4 remaining.
อยู่ข้างนอกก็ไม่โดดอ่ะ
เห็นกูไม่เห็น
Spotted by hostiles. Fall back.
อุ้ยก้าวเวอร์จ้าก้าลงตรงนี้ไม่ได้มีตัวนะครับเอามาดู
มึงไปแผนนู่นดิตรงนู่นอ่ะ มึงแผนตรงเนี้ยห้องแคสอ่ะ ไม่เอาเฮ้ย
อุ้ย
ยิวเฮียอะไรกูอยู่ในสถานการณ์เป็นตาย
วรยุทธ์
ไอ้แฟนเข้ามาโอ้ย
อุ้ยก้า
รักเสาเหมือนเดิมเสาเหลือง
โอ้ยไม่ตาย ไอ้ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยซ้าย
เออซ้ายมึงอะนอนอยู่
นอนเหรอ
ไม่รู้ตอนแรก
แต่แถวนั้นอะ มีอีกซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก
One op 4 remaining.
โอ้แล้วด้วย
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูเอา2ดิสเข้าเลยแม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีเหรอ มันจะ โทรแล้วโทรแล้ว โอ้มาดูยืนนี่ไม่แล้วเขาก็เล่นได้นี่เขาก็ อุ้ยตกใจ
Op 4 last stop standing.
ไม่เอา
ได้
ไม่ใช่อาร์มดิอาร์มตายห่าตั้งแต่โดน
Op 4 eliminated.
แล้วล้มอีกตัวอีกตัวอีกตัวเอาปิ้งเลย
ล้มเหรอ
In two in last two aqua, last two aqua.
แอสโตอความันบอก
Op 4 last stop standing.
หมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เก้าอยู่ขวา
Op 4 eliminated. Mission successful.
Reloading! Sending out RCE. Loading concussion. Miss me?
The defuser is no longer in your possession. You have been exposed. The defuser has been recovered.
Reload!
You have dropped the defuser.
โอ้
Op 4 eliminated.
ไม่แล้วยิงกันเองทำไม
ไม่ใครมันมาตัดกระสุนไม่รู้กูยิงนิ้วขวาอยู่ ตายแล้วด้วย
4 last stop standing.
เฮ้ยเราไม่พูด
Is active. Protected at all costs.
โอ้โห ไม่เราไม่มีใครยิงโด้วยนะ
Op 4 eliminated.
โหดมากใจพุ่งลงไปอ่ะ
เหี้ยแม่ระเบิดครับ
ใช้นะใช้นะใช้ไอ้
ระเบิดสัตว์เอ้ยระเบิดขับขันสองอันยัดแม่เกือบแตก
ไปได้
Someone exposed.
Op 4, last op. Friendlies victorious.
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าเพิ่งยิง
มึงต้องไปจากโคนห้องน้ำอ่ะ ห้องนี้ไม่มีเลย
มึงเปล่าเปล่ากูเคลียร์พวกแท็บเฉยๆนะแท็บแตกหมด60ละกูบวก6แต้มเลย
ไอ้ห้อง โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ย
Your location has been compromised.
อยู่บนอยู่ข้างบนข้างบนปิงกูปิงกูปิงกูมาปิงมาปิงชูปิงชูปิงชู
Op 4 eliminated. Mission success.
กูก็เป็นกูสวย บันไดอยู่บันไดอยู่บันได มึงมีโดนหนึ่งก้าสองตัว
One Op 4 remaining. 15 seconds.
โอ้ โอ้ มึงดูมันให้กูดิ
เคลียร์หน้าไม่ได้ไปเคลียร์ให้ เอาไอ้ก้าดีกว่า
Op 4 last operator standing.
เร็วมาก
เฮ้ยเอา จุกกูจุกกูจุกกู ตายปะตายดิตายดิไปดิ เขาตายไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยติดแล้ว
Defuser is active. Protected at all
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Op 4 last operator.
กล้าหลังมา
Op 4 neutralized.
แกเดี๋ยว
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission
ไอ้อารุณีไอ้ใครเล่น ยิงไอ้อาซาเบีย
Shotgun go live.
แฟนนะกูแฟนนะ ยิงนี่นี่ยิงนี่
หมดแล้วเพื่อน เฮ้ย
Op 4 last stop standing.
อะไรมีเพื่อนกู
โอ้ยกล้าเก็บหมด
Op 4 neutralized.
ตายดีหายหมด กล้าพิมพ์ไม่เก่งตาย
Op 4 last operator standing.
โทฟี่ เชิญ เฮ้ยแผนต่อ
14 นัด 11
โอ้
Op 4 eliminated. Mission successful.
นี่มัน
One friendly remaining. One op 4 remaining.
Landing maybe.
โดนแกนมอดอยู่ห้องนู้นอะ
เหี้ยบ้านกูฝนจะตกไอ้สัส
Friendlies victorious. Hostiles
พี่อะไรเนี่ย
อุ้ย ข้างล่างตัวหนึ่ง library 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 เพื่อน
อยู่ไหนวะ
library วิ่งขึ้นไปข้างบนละ
You have dropped the defuser.
นี่วันนี้ขึ้นไปตายแล้ววันนี้ตายแล้วเพื่อน
วิ่งกระจกมิล่าดิ
One op 4
ไหลไง
ไหลเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูเนตฆ่าแม่งเลยสอด
ปั๊มเฮียกัด เราก็เป็น headshot